สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ โอ๊กวันนี้จะมาทำคลิปเกี่ยวกับอะไรวะ อ๋อ1วันกับการเรียนออนไลน์นะครับวันนี้เราจะอยู่กันด้วย1วันเลยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยววันนี้เพิ่งตื่นเดี๋ยวตอนนี้เป็นเวลา 7:30 อีกครึ่งชั่วโมงก็เรียนละเดี๋ยวผมขอไปอาบน้ำก่อนแล้วมาเจอกันตอนอาบน้ำเสร็จ เอาครับตอนนี้อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยละแล้วก็ตอนนี้เป็นเวลา 8 โมงพอดีเลยวิชาอะไรผมลืมแต่เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนห้องนะครับเพื่อไปเรียนออนไลน์กันในวิชาแรกเดี๋ยวขึ้นไปแล้วบอก
What the fuck?
จะบอกว่าเป็นวิชาอะไรโอเคไหมโอเคแล้วผมลืมบอกไปวันนี้คือวันจันทร์นะครับวันจันทร์โอเคครับเราไปเจอกันบนห้องเลยครับ ตอนนี้เนี่ย เวลา 8:07 น.ละผมมาดูตารางสอนเป็นวิชาของอาจารย์รัตนาพรการจัดการทรัพยากรนะครับแต่ตอนนี้ในไลน์ยังไม่มีวี่แววเลยเดี๋ยวพอเขานัด ให้เข้าแล้วเดี๋ยวผมเอามาถ่ายอีกทีนะครับ
A few moments later.
อาจารย์สั่งงานแล้วทุกคนนี่ เห็นไหมออกแบบผลิตภัณฑ์1ชิ้นส่งพร้อมอธิบายหัวข้อแก้งั้นเดี๋ยวผมขอไปตัดตัวตามการก่อนนะครับผมจัด ทำหูฟัง แล้วก็ ส่งเรียบร้อย นะ กินข้าวกัน นี่มาม่า เฮ้ยอาหารดีเด่นอาหารยอดฮิตยุคโควิด ตอนนี้ก็กินเสร็จแล้วนะครับนี่เกลี้ยงเลยแล้วเดี๋ยวตอนนี้เวลาเที่ยง 50ละอีก10นาทีแล้วเรามาเจอกันในคาบวิชาอาจารย์ใหม่ต้องได้เรียนแหละวันนี้ยังไม่ได้เรียนเลยสองคาบแล้วนะนี่คาบสุดท้ายต้องได้เรียนแหละเอาตรงอ่ะโอเคครับเจอกันมาแล้วอาจารย์มาสอนแล้วอาจารย์เขาบอกว่าจะมาสอนแป๊บเดียวแค่30นาทีติดภารกิจอะไรของเขาก็มาเรื่องแบบไม่เข้าใจเหมือนกันอาจารย์แชมป์ไม่เอาไปบอกอาจารย์ใหม่นะอันนี้เนาะจุ๊
นะคะ label ก็คือป้ายข้อความที่จะให้มันแสดงอะค่ะ วันที่โอนเนาะ วันที่โอน หลังจาก
กราบขอบคุณครับที่เข้ามารับฟังรับชมนะครับวันนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ1วันกับการเรียนออนไลน์ครับแล้วเราไปเจอกันใหม่ครับรอบหน้าครับบ๊ายบาย